ครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องนะฮะทุกคนทุกคนครับผมพบพ่อกับผมนะฮะพี่จ่าสำหรับวันนี้ก็บ่ต้องอย่างมากมายดอก ผู้ละคนอาจจะคาดหน้าคาดตากันโดนแล้วนะครับนะเอาให้อ้ายเพื่อนแนะนำตัวก่อนกันแล้วกัน
ครับผมผมสวัสดีครับผมน้องโอ๋ ไก่ย่างห้าดาวครับนักมวยของวันแชมเปี้ยนชิพครับ
<laughs> ล่าสุดได้แชมป์
ล่าสุดล่าสุดป้องกันแชมป์
อ่าป้องกันแชมป์ครับผมสมัยที่ไหน
ป้องกันแชมป์ สมัยที่ห้า
สมัยที่หาแล้วพี่น้องนะครับนะเดี๋ยวผมจะขึ้นในเมืองนะครับนะเดี๋ยวไปลิงกดเมืองเอากันแล้วกันนะครับมื้อนี้ก็พักเรื่องมวยกันก็แล้วกัน นะ
กินก่อนกินก่อน
มากินก่อน
อ่ากินก่อน
โอ้แมงวันก็ไหล
หมดไปยัง
นะมื้อนี้ก็
บ้านบ้านเฮา
นะครับมีโอกาสนะครับไอ้เพื่อนได้กลับมาบ้านนะครับผม ก็เลยจัดจุหนักๆนะครับให้เพื่อนได้แซ่บ <laughs> เอาเราอย่างมากมายดอกน้ำน้ำน้ำอันนี้ใส่แล้วครับผมนะเป็นเพี้ยเพี้ยไอเป็นดีสด
อ่า
เอาน้ำเข้าไอ้น้ำเลย
ผักเนาะผักอะไรโอ้บุญนาหมกแตง
โอ้ ผักกระเท่าที่เห็นครับผมว่าจะเป็นนี่
เขือ
อันนี้ข้าวตองข้าวตองข้าวตองเอาลุยได้เลย
ยังนั่นนะเขาเอิ้นยัง ข้าวตอง
ทีเด็ดคือตรงนี้ เนี่ยตับยอนลองเมืองแมน
ตับยอน อ๋อ
ลองเมือง
ลองเบิ่งตับยอน
<laughs> หวาน เมื่อนี้เขาบ่ต้องเอาเข่านะ บ่ต้องการเข่ามือนะ <laughs> โอ้
เอาแต่เนื้อล้วนๆ
ตัวจริงไงคนรอเนี่ย รอกูอยู่ในอันเวทีมวยอีกพี่น้องนะ จังไหนคักบ่
ก็สุดยอด อยู่ ไปทำงานอยู่สิงคโปร์ไปส่งมวยญี่ปุ่นกะ เบิ่งแต่พี่จ่านี่แหละกินข้าว
บ่โอ้ยเนาะ
อืม
มีบ่มีซอยจุบ่ญี่ปุ่นน่ะ มีบ่
บ่มีบ่กล้ากิน
บ่มีเลย อืมมัน
เนี่ยมันก็บ่สดคือบ้านเฮานะ
มันบ่คืองัวบ้านเฮาพี่น้อง
แม่น
อืม
สุดยอดได้ครับมึง
ใจพ่อยว่าเอเสียวไงอ่ะ เนื้อเอือบข้าว โง่มือนี่พิเศษนะครับผมบอกไว้เลยนะ พิเศษสุดๆ อืม พี่น้องครับอาจจะเป็น เอฟ ซี พี่โอเพิ่นอยู่เนาะ
ครับ
อืมสายยาเพิ่นจะ น้องโอ๋ ไก่ย่างห้าดาวครับผมนี่คือสายยาทางเวทีมวยเพิ่นนะครับเนาะอืม เดี๋ยวพี่ใจก็เราไม่ต้องอย่างมากมายเลยพี่น้อง ยัดอย่างเดียว <laughs> อืม ผู้ละคนอยากเห็นเข็มขัด นะเดี๋ยวเดี๋ยวท้ายคลิปก็แล้วกันนะ
โอเค
อ่าเดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยว ไปพี่โอนะครับแบกเข็มขัดมาให้มึง เด้งข้าวมันหนักเป็นปะ จากโลนะ
สิบเอ็ด แบกจนไล่ <laughs> ไล่ตก
สิบเอ็ดกิโลพี่น้อง แบกจนนั้น อันไล่จนทีอันเอียงอ่ะ โอ้แสบแสบแสบ
แซ่บแซ่บ
อืม อยู่สิงคโปร์บ่มีท่านถึงมีก็บ่กล้ากินเนาะ
บ่สดคือบ้านเฮา
อืม เราบ่รู้ว่า เนี่ยเขาเจ้าจะเอามาแบบไหนไง อันนี้เป็นส่วนของสันในนะ แต่ว่าขาดมาละ ขาดมาละได้ไอ้มือนะ ก็จะเข้ามามันจะตกกล้องมันจะตกกล้องแล้วตกกล้องแล้ว <laughs> บรรยากาศในมือแรงนะครับมันอาจจะมีแมงวันแน่พี่น้องกับว่าต้องอย่างมากมายดอกนะครับมันของสด
บ่เป็นหยังดอก สด
นะมันของสด ใครเห็นมาตอมเนี่ย <laughs> มันหามบ่ได้ดอกหามมันแมงวันบ่ให้มาตอมพี่อะตอมบี อืม เอาปลาสดๆเลยมือเดี๋ยวถ้าเบิดปลาอีก
คักเนาะ
เมื่อมันสด
สดดี
มาแต่ทุบหัวเอามารวด <laughs> จัดให้แบบหนักๆไปเว้ยนะ นะบัดเท้าเลยครับผมเมื่อผมเนี่ยนะ
จัดเต็มเลยเนาะมื้อนี้เนาะ คำยังไงมั้งเนาะ
มันง่ายไปได้
ง่ายไปเลย คุยแจวพี่อะ
เพียกับเพียอ่อน ถ้าเพียอ่อนมันจะเป็นแบบนี้มันจะหอม เนี่ยผม สดๆเลยมัน
ผมนี่ก็เป็น เอฟ ซี พี่จ่าเนี่ยผมนี่
เมื่อ
เวลา อยู่พุ่นอยู่สิงคโปร์นี่เวลากินข้าวนี่เปิดเบิ่งคลิปพี่จ่ากินนี่โอ้ยอยู่แซ่บ
อืม ต้องขอขอบคุณไอ้อะไรครับผม <laughs> อืม
เอฟ ซี กันมา มาเห็นตัวจริงมื้อนี้ก็ดีใจ
ที่แรกนะครับกะ ผมถามว่าผมผมมักเมืองมวยบ่ผมผมกะผมก็มักเมืองอยู่นะครับ มักเมืองอยู่เจ้าก็เห็นซุ้มน้องซุ้มอย่างก็แชร์ไป ก็เลยเออ คนอยู่บ้านบ่อยู่บ้านเฮาบ่ซั่นดอก ก็เลยสอบไปสอบมาอยู่ใกล้กันพี่น้อง นะก็เลยมีโอกาสนะครับ ไอ้เพิ่นกลับมาพักพอดี นะครับตั้งแต่โควิดเนาะก็บ่ค่อยได้มาเนาะ
สองปีกว่าเลยมั้ง
อืม สองปีกว่าครับผมครับผมเริ่มเฮ็ดช่องพอดี อืมแดนสองปีกว่า
มา
สามเข้าสู่ปีที่สาม ก็เลยได้โอกาส โอ้ ก็เลยจัดเลย
เขาเอิ้นหยังกันนี่
ข้าวตอง
ข้าวตอง
แมนครับ อันนี้ที่เด็ด มันจะดับข้าวได้พอดีพี่น้องนะข้าวตอง
อืม
ถ้าว่าก็กินแต่มันก็เฟี้ยนเฟี้ยนถึงหน่อยนะ อันนี้เป็นตับย่อนเลยพี่น้องนะครับ ตับย่อนแซ่บๆหากินยาก
หากินยากกว่าตับย่อน
<laughs> ตับพวงเดียวมันที่มีย่อนอยู่น้อยเดียว อ่าถ้าบ่อีหลีจะบ่ได้ เพราะว่าเขาเจ้าจองเบิด บ่มีส่วนไหนหยาบเนาะ พลอยบ่สุดส่วน
พอยฮอดผัก
แม่นบ่
ผักกับสดคัก
<laughs> ถ้าผมบ่สะใจนี่ได้นะมีอยู่ได้เนี่ย <laughs> อันนี้เป็นดีพกสดๆนะครับ โอ้ หอม แซ่บ เนี่ย ตรงอึบผ้ามันเนี่ยแซ่บครับผม อืม
ฟังเสียงยำเลย พอยอะไร
สำหรับพี่น้องนะฮะที่อยากจะเมืองข้อมูลไอ้เพิ่มเพิ่มเติมกะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์มาให้ครับผมนะไปซ้อมเมืองเอง นะแต่ละฉากนี่โอ้ยอย่างนี้เลยโดยเฉพาะแมตช์ล่าสุดเนาะ ไปเมืองเมืองเองครับผม นะ ไปเมืองเอง
สำหรับคนมักมวย
อืม โอ้เขาทา
ผมก็มักกินคือกัน <laughs> อืม
ผู้ใด เอฟ ซี ไอ เพิ่นจะคอมเมนต์เนี่ยกันแล้วกันเด้อ
ตับนี่หวานดีเนาะตับเนาะ
มันตับย้อนมันเป็นแบบนี้ อืม มันจะเป็นแบบนี้เลย ส่วนของตับมันจะมีหลายส่วนเนี่ย อันนี้คือส่วนตับย้อนนี่คือส่วนที่ว่าผมคิดว่ามันแซ่บที่สุดละ ซึ่งบางบางที่เขาไปซื้อตับเนี่ยเขาเจ้าจะเอาตรงส่วนที่เป็นเป็นครัว ที่มันจะติดอยู่หัวใจอ่ะอันนั้นจะจะบ่แซ่บเพราะว่ามันจะเป็นอ่ามันจะเป็นอ่าเขาเรียกว่าเป็นเอ็นบ่อ่ะแต่ว่าส่วนเนี่ยคือมันจะนิ่มที่สุดแล้วมันจะหอมหวานที่สุด ก็คือคัดเกรดพรีเมียมให้เลย
สุดยอดเลย
เดี๋ยวมันอาจจะแบกจระเข้มาสุกินไว้ <laughs> ได้วันว่า บ่ไหววะ แล้วเมื่อนี้ผม ดูบรรยากาศนะครับสวนพี่โอเพิ่น นะครับผมโอ้บรรยากาศดีนะ
ฟาร์มงัว
<laughs> เป็นฟาร์มนะครับเป็นฟาร์มงัวอาจจะมีแมงวันเนาะครับบ่ต้องอหย่างมากมายดอก
เป็นหยัง
นะ อืม
อากาศ นี่ดียังมาแรงติดเขา
หืม แม่นแท้หนาวว่าหันเป็นยังไงเมื่อวานเมื่อก่อนเนี่ย
หนาว <laughs> ลมวับ
บนนี้จะเป็นกระต๊อบนะครับเป็น หมองพักแบบโอ้ โซโมเดิร์นผมมักแบบนี้แหละ นะผมมักแบบนี้เลย มันเข้ากับบรรยากาศเนาะ
บรรยากาศ
อืมเข้าบรรยากาศ ก็ทีกว้างเลยเนี่ย
สิบสี่สิบสี่ครับ
จากไรไอ้ โอ้ฮอดพุ่นบ่แหลมพุ่นบ่
พูดแล้ว อืม
สิบสี่ไร่พี่น้อง โอ้เขาทา
แซ่บ
ตับที่สุดท้ายผมให้อ้ายอืม ผมไม่อ้ายเลย ข้อที่เด็ด
เอา
นะฮะ อืม
ครับ
ที่เด็ดมื้อเนี่ยผมบอกเลยพี่น้องนะครับ เขาบอกดีเพิ่นไม่ได้กลับไทยมื้อนี้ <laughs> ดูสิงคโปร์ โอ้ ถือว่าสะใจแห้ง
พอใจ
นะฮะสะใจแห้งเมื่อนี้แล้วก็ได้เห็นตัวจริงแล้วผมก็ได้นะ เคยเห็นแต่อยู่ในเวทีเพื่อน <laughs> นะ แต่ บุคลิกอยู่ในเวทีอีกแบบอีกแบบนึงเนาะอ่า
อีกแบบหนึ่งครับอีกแบบหนึ่งเป็นโหดๆนะจักหน่อย
อยู่แบบนี้ก็อีกแบบนึง นะครับ ไงเรียกผมคิดในใจนะผมว่าโอ้ไอ้คนนี้เป็นลงทรงจังไหนเนาะจะดอกเคือนอยู่เวทีคือทรงโหดแท้จะดอก <laughs> ที่จริงเป็นกันเองครับผม นะครับเป็นกันเอง ชีวิตติดดิน นะครับผมมาเห็นแล้ว นะชีวิตติดดินเลย เลี้ยงงัวเลี้ยงไก่ เห็ดสวน โอ้ เดี๋ยวไปแปะลิงก์ให้นะฮะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ให้กันแล้วกันนะสำหรับอ่า เอฟ ซี ไอ เพิ่นนะครับที่อยู่ในเฟซผมนะครับกะไปซ้อมมึงเอา
มาเที่ยวได้ครับมาเที่ยวฟาร์มได้
อืม อายุครับเมื่อไหร่นะ
เดือนหน้า
อ่าสิ้นสิ้นเมษายนนี้
ประมาณประมาณกลางๆเดือนเดือนหน้าเดือนพฤษภา
ประมาณกลางๆเดือนพฤษภาเนาะอืมแล้วช่วงนี้ก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนี่ย
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
อืมผู้ใดก็สิมาก็ต้องสอบถามเพิ่นเบิ่งก่อนเด้อ
ถามก่อนครับ
เออต้องสอบถามเพิ่นเบิ่งก่อนนะว่าไอ้เพิ่นก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานด้วยกันครับผมนะห่างยงทางหญ้าตัดหญ้าแถวนี้แหละ <laughs> โอ้ถือว่านะถือว่าโอเคเลยแหละนะพวกนี้นะครับก็เอาค่อยไปปิ้งพวกนี้เนาะเอาเนาะมือแรงเนาะอืมค่อยไปปิ้งไหมนะครับกับมื้อนี้ก็ถือโอกาสนะครับ มาเยี่ยมยามนะครับอ้ายเพิ่นนะครับ เห็นแต่อยู่ถึงเวทีแล้วปกติอ้ายเป็นคนทางไหนก่อนนะ
คนสกลนครครับ
คนสกลอำเภออย่างไร
อำเภอบ้านม่วง
อำเภอบ้านม่วงครับผมนะ
ทำมาได้เอามามีครอบครัวมาได้เมียอยู่นี่อยู่อุดรนี่
อืม เพื่อนมีครอบครัวอยู่แถวบ้านผมอยู่แล้วครับผมนะอยู่โซนใกล้ๆกันนะครับถือว่าโอกาสนะครับ ต้องขอบคุณอ้ายครับผม
ครับขอบคุณครับขอบคุณที่มาหามื้อนี้เป็น
นะขอบคุณอ้ายเมื่อนี้ที่
เอฟ ซี คือกันครับ
นะครับที่มากินซอยจูกับผมที่แรกคิดอยู่ไอ้เป็นกินซอยจูบ่สนอกนะผมกับบ่ช่างช่างใจคือกันก็เลย วัดดวงมาเลยครับผมก็เลยอ้าวมักว่าท่าน <laughs> สุดท้ายว่าเสียบ่ท่านกับบ่ต้องอย่างมากมายดอกนะครับ
แซ่บ
เดี๋ยวมื้อนี้กะคือเขานะครับเพียงแค่กด subscribe กดไลค์กดแชร์ผมก็ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนให้กับผมนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับพี่น้องที่เป็น เอฟ ซี นะครับของพี่โอเพื่อนนะครับพี่โอฉายากันน้องโอ๋ ไก่ย่างห้าดาวแม่นบออ่าไปติดตามกันได้นะครับ ไปติดตามกันไปรับชมกันทุกแมตช์ทุกอย่างที่เพิ่นจะแข่งขันนะครับเพิ่นจะอัปเดตอยู่แล้วเนาะ
ครับผม
ติดตามกันกันแล้วกันนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับผมกับ
ผมน้องโอครับน้องโอ๋
อ่า
ไก่ย่างห้าดาว
น้องโอ๋ ไก่ย่างห้าดาวฉายาเพิ่นนะครับนะขอตัวจากลาพี่น้องเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ
ครับ
ให้พี่น้องตามคำสัญญาครับผมนะสำหรับพี่น้องบางคนอาจจะไม่เคยเห็นเนาะอันนี้คือเป็นเข็มขัดหมัดหมาดที่รักษาไว้ได้ครับผม ปีที่อะไรได้
ครั้งครั้งที่ห้า
ครั้งที่หาแล้วพี่น้องนะครับโอ้เป็นหนักเท่าละ
เอา
มาผมแบกได้บ่
ลองเบิ่ง สิบเอ็ดกิโล
ผมแบกได้บ่สิบเอ็ดกิโลเพื่อนเอาข้างซ้ายข้างขวา
เอาข้างไหนก็ได้
ข้างใดก็ได้มา
ข้างไหนอ่ะ
โอ้โอ้สิบเอ็ดกิโลป้าโถนี่บ่ให้นี่บ่นี่บ่ <laughs> โอ้เนาะเป็นเป็นเคินว่าเป็นเป็นขวัญผมนะครับที่ที่ได้มีโอกาสจับนะครับอ่าผู้ผู้ว่าเจ้าของเพิ่นก็ต้องไปตีเองเนี่ยไปตีเรื่องเวทีเองเนี่ยค่อยจะได้ป้าโถวันนะครับวันเวิลด์นี่ระดับโลกเลยครับผมนะเป็นแชมเปี้ยนป้าสวยเนาะ สวยสวยสวย อันนี้มูลค่าทางจิตใจ
ทาง
มหาศาล
อาสาร
ตีเป็นมูลค่าบ่ได้พี่น้องนะครับ กว่าเพิ่นจะได้มาหรือกว่าเพิ่นจะรักษาไว้ได้นี่ บ่ธรรมดาครับผมนะครับบ่ธรรมดา ถือว่าโอ้ <laughs> หนักพี่น้อง
หนัก
เออ โอ้ สวย พี่น้องมึงครับครับผม โอ้นะต้องขอบคุณไอ้เวงรอบนึงครับผม เอาละ